อืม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 คุณแม่ฉันยังไม่แน่ใจอืม
เอ๊ะ
อุ้ย
สบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ ฉันชักจะสงสัยแล้วนะ ว่าฉันจ้างแกมาทำงาน หรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่ แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ย
ทำเลย
แกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้แห้งทำหรือยัง
ยังยังครับเจ๊
ยังยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำ
ครับ
เฮ้ย ฉันเปิดร้านหมูกระทะ ไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ย พอถึงสิ้นเดือนเนี่ย จะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ขอขอโทษครับเจ๊
ผมขอโทษครับเจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำ
เดี๋ยวผมจะทำอาเซียนให้ถึงวันที่สุดเลยครับ
ฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะหึถ้าแกทำผิดอีกเนี่ย ฉันไล่แกออกแน่ เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวทำนาฬิกาคิวยาวที่เรียกซ้อน
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำ
ทำเลย
นะครับทำเลย
ฉันเตือนแกแล้วนะ
ครับ
เหนื่อย
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำไปแล้วค่ะ
ครับ
เฮ้ย ไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะ แก้วฉันแตกหมดแล้ว จะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ผมขอโทษจริงๆเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอฮึวันก่อนเนี่ยนะ แกทำถังน้ำแข็งแตก และฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินไปพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็งฮะวันนู้นเนี่ยแกไปทำน้ำซุปร้อนๆใส่ลูกค้า
ใหม่ Head and Shoulders 2 in 1 แชมพู
ฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้า แล้ววันเนี้ยทำไมทำแก้วแตกอีก จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอ
โอเค ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับเจ๊ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆเนี่ยเจ๊
อืมฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว้ย นี่ แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลย ฉันไล่แกออก นี่ แล้วเงินเดือนเนี่ย อย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ย ฉันถือว่าเป็นค่าที่แกทำข้าวของฉันทำ
ไม่ได้เหรอเจ๊
ไม่ได้นะเจ๊ถ้าเจ๊ไล่ผมออกแล้วแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นเนี่ยไป
เจ๊
เจ๊
อะไร
ไม่ได้
ไม่ได้ เจ๊ไล่ผมออกเลยนะ
เฮ้ย ไป ฉันไล่แกออกแล้ว ออกไปเดี๋ยวนี้เลย
อืม
ออกไป
ครับ
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊ เดี๋ยวคอยดู
เธอเป็นอะไรจะอืมไม่นี่มันของเสียนี่มันของ
ทำไมคุณทำอย่างนี้อะ
เอ้ย
อะไร
เอามา
อ้าวนี่ของฉัน
โอ้ยนี่มันของ CX5
ผมนึกว่าคุณจะมาส่งพัสดุ จริงๆแล้วคุณขโมยอะครับเนี่ย
อ๋อนี่มันของฉันอะไรเนี่ยขโมยเหรอ
ปล่อยเอาไปเลย
นี่ขโมยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่นี่มันของ City ไม่ใช่นี่มันของ CRV
เขาเป็นขโมยครับ ระวังนะครับระวังนะครับ
อ้าว
คุณถอยออกไปก่อนเดี๋ยวผมไปโทรแจ้ง
เดี๋ยวผมจะจะแจ้งวันหมูไม่ไม่
คุณไปขโมยรถของเขาอย่างนี้ได้
อืม
เกิดอะไรขึ้นเอ๊ะ
ไง
นี่
นี่นี่มันซองเงินจากกระเป๋า
นี่มันหนังสือเพลงของลูกทุ่งเพื่อชีวิตนี่ไงคะ
นี่ครับนี่ครับ
อ้าวฉันอ้าวคุณได้ยังไงเนี่ยอะไรนี่มันของ
ของลูกทุ่งเพื่อชีวิตครับ นี่มันนี่มัน CX5
คุณเอาของฉันมาได้ยังไงรู้ไหมเนี่ยนี่คืออะไร
คุณเปิดประตูดูรถทุกคันได้ยังไงครับในหมู่บ้านเนี่ยมันไม่ใช่รถของคุณนะ
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยไหนล่ะหลักฐานมีไหม
ผมเห็นอยู่คาตาทำไมคุณทำอย่างนี้
นี่อะไร คุณรู้ไหมว่านี่คืออะไร ก็มันเป็นของฉันของคุณได้ยังไง
ก็มันของ City ไง
คุณรู้ไหมในนี้มีอะไร ใครจะไปรู้ล่ะคะ
แสดงว่าคุณน่ะแอบเปิดรถเขาใช่ไหม
ไม่ว่า แอบรถเปิด ไม่ไม่ได้แอร์
ไม่ได้ เอ
ไม่ได้แอบแล้วคุณหยิบของเขามาได้ยังไง
บ ก็บอกว่ามันเป็นของฉันไง คุณรปภรู้ไหมคะว่าของที่ฉันอะเอาวางไว้ในรถ แล้วตั้งใจว่าจะไปทำธุระในบ้านเสร็จแล้วก็จะขับรถออกมา ออกมานี่ของหาย มั่วเลย
บิ๊กแอด
ตั้งใจว่าจะมาแจ้งความมาแจ้งกับคุณเนี่ย
ครับ
อย่ามาพูดมั่วดิช่วยแจ้งตำรวจ
ช่วยแจ้งให้มาสด้าหน่อยค่ะ
ผมเห็นหลักฐานผมเป็นพยานให้ได้เพราะคุณน่ะเปิดรถของเขา
ไหนล่ะหลักฐานบอก ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
ผมเป็นพยานให้ได้
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะค่ะ
คุณรปภแจ้งตำรวจเลยค่ะ
เรียกตำรวจเรียกเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
โทรเรียก CX5
ตำรวจ
ได้ครับ
เรียกเดี๋ยวนี้
เลยค่ะ
จับช่วยช่วยจับไว้หน่อยนะครับ
เลย
ผมผมโทรหาตำรวจก่อน
โอ๊ ยไม่ใช่ของคุณนี่มันเป็น
ไม่ใช่ Honda นี่มัน CX5
ฮัลโหลครับคุณตำรวจใช่ไหมครับ
ได้ยังไง
ครับผม
จะไปได้ยังไง
ครับตอนนี้มีคนขโมยของครับ เปิดรถไปเรื่อยเลยครับ ครับได้ครับ
นี่ยังไม่จบอีกนะ นี่หัวหน้ารปภมาพอดีเลยแจ้งตำรวจให้ด้วย
ครับผม
ของหายหรือเปล่า ดีนะมีรปภ
นั่นเลย
เดี๋ยวตำรวจจะมาแล้วนะครับช่วยรอหน่อยนะครับ
เดี๋ยว CX5 จะมาแล้วนะครับช่วยเราหน่อยครับ
เงินอยู่ครบไหมครับเอาไปเงินหน่อยครับ
โอ้โห ครบครับครบครับ
ขนลุกเลยเนี่ยเป็นเงินที่ต้องไปจ่ายค่าแรงคนงานนะคะเนี่ย ถ้าเขาเอาไปนี่คือแย่เลยค่าแรงค่าแรงคนงานเดือนเนี้ยเขาทำอย่างนี้ได้ยังไงเขาหากินกับวิธีนี้เหรอ
ผมต้องขอโทษลูกบ้านทุกคนด้วยจริงๆนะครับ ผมนึกว่าเขามาส่งพัสดุนะครับ
รปภคุณก็ไปจัดการ คุณจัดการเลยเดี๋ยวตำรวจมาคุณจัดการ
มาเลย คุณมาเลย คุณมานี่เลย
ก็ฉันมาส่งพัสดุจริงๆอะไรเนี่ยโอ๊ย
ตั้งแต่เป็นซีครับ
อะไรอ่ะ
อะไรแกว่าไม่สู้
แกว่าใครโกง ก็แกไง
ก็แกไอ้พินเดอร์ไง
ได้เรื่องไหมแม็ก
ได้สิ พาไปดูนี่
ได้สิมาดูโตโยต้าวิ่งให้ฉันก่อน
นี่ไง
โอ้
โห
โอ้
นี่
นี่แกกองโตโยต้าวิ่งโตโยต้าให้ครับ
แกโกงลูกค้าทุกคนเลยปะเนี่ย ทุกคน
โตทุกคนมาดูแลมาดูแลมาดูกจหนึ่งสามสามให้ฉันหน่อยครับเดี๋ยวจะพาไป CX
มาเร็ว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  ไอ้พ่อค้าหัวหมอโกงตาช่างมาเร็วโกงตรงไหนแกอย่ามาปากปั๊มนะฉันเอาเชือกผูกไว้ตรงเนี้ยฉันไม่ได้โกงพวกแกหน่อย
คนตรงไหนก็เดินมาเซ็นทรัลพะเยานะให้ฉันหน่อย
ปักปั๊มเหรอดูนี่
ไม่สู้เหรอพี่น็อต
อ้าวแกพวกรังแกคนจนรังแกคนจนนี่หว่าอืมไปดีกว่า
โอ้โห ดำตับเป็ด
เฮ้ยจะไปไหนจะ
เว้ยเฮ้ยไปไหน อยู่นี่
เฮ้ยพวกเราล้อมไว้อย่าให้มันหนี
เออเออพี่ครับปล่อยผมนะครับ
เออพี่ครับพี่ครับ
ผมขอโทษนะครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้ว ปล่อยผมนะนะนะนี่ไอ้พวกคนเลวเนี่ยถ้าทำผิดนะ ไม่คิด
ไม่คิด
แล้วเวลาโดนจับได้มาร้องขอแบบนี้ฉันจะแจ้งตำรวจจับแกดำเนินคดีแกให้ถึงที่สุดเลยแกติดคุกยาวแน่
จะจะแจ้งซีรีส์เลยนะ ให้ แกไปมาสวัสดีพะเยาโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวจะพาไปเลี้ยวซ้ายนะครับให้เบี่ยงซ้ายหนึ่งสองศูนย์นะครับที่ผมเลี้ยวขวาให้สายไปเอวให้ถึงหนึ่งนั่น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 
พี่ผมขอร้องครับอย่าอย่าแจ้งความเลยนะครับนะ นะครับผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำอีกแล้วนะพี่ปล่อยผมนะนะนะผมฝากลูกน้องลูกปลาเลยนะ
นี่แล้วแกไม่สงสารลูกค้าคนอื่นที่แกโกงเงินไปบ้างเหรอ
ฮะเขาไม่มีสิทธิ์ที่ไปฟ้องเราหนึ่งสองสามเพราะฉะนั้นแกเองก็ไม่มีสิทธิ์ฮะแก
ฮะเขาไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นแกเองก็ไม่มีสิทธิ์ ถ้าแกอยากเรียกร้องนะโน่น
โนนไปคุยกับประธานที่ปตที่
เรียกร้องกับตำรวจโน่น
เออ
แม่ใจที่พะเยาอะไรไปไม่คุยด้วยโอเค
ไป ไปเลยไปผมขอร้องนะพี่ปล่อยผมขอร้อง
โอเคโอเค ไม่ต้องมาปั๊มน้ำมันปตทพะเยา
ไป
เบื่อกรุงเทพกทม เชิญ